สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ TT Basketball Shoe Review อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพบกับ Signature รุ่นที่ 2 ของ ตัว Tatum เองนะครับ ก็ถูกเรียกว่า Jordan Tatum 2 Performance ของคู่นี้จะเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ ในส่วนแรกของการรีวิวนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ traction ของรองเท้าคู่นี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของ traction ของรองเท้าคู่นี้เลย ในตัวของ traction นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับ ในส่วนแรกของ traction นะครับ ก็จะเป็น wavy นะครับ ก็จะมี สีเขียวแล้วก็สีขาวนะครับ ที่เป็น wavy แล้วก็ในส่วนของสีดำนะครับที่ครอบเท้าไป เป็นโครงสร้างให้กับ traction นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของโฟมนะครับ ก็คือโฟม Phylon ตรงนี้ อาจจะมี damage มากมายนะครับ ในส่วนของโฟม Phylon เพราะว่าเป็นการลดน้ำหนักนะครับ ที่ใช้ส่วนของโฟมในส่วนของ traction ซึ่ง Tatum 2 เนี่ยได้ประกอบตัวของ traction มาด้วยกันอยู่ 3 แบบด้วยกัน แต่ความคงทนนั้นคงทนแค่ตรงที่เป็น wavy traction pattern แต่ตัวของสีดำแล้วก็ตัวของ โฟม Phylon เองนั้นไม่มีความคงทนเลย สำหรับ outdoor นะครับ แต่ indoor สามารถใส่ได้ ตลอดเลยไม่มี damage อะไรทั้งสิ้นนะครับ โดยความหนึบนี้ก็จะมี ความหนึบที่แปลกๆอาจจะหนึบไม่มาก แต่ก็ เบรกได้ดังใจอยู่ ในบางครั้งนะครับ เนื่องจากตัวของ traction ในส่วนของโฟมนั้นมีความอมฝุ่นสูง แล้วก็ในส่วนของ wavy สีขาวมีความอมฝุ่นสูง แต่ในตัวของสีเขียวกับสีดำไม่มีความอมฝุ่นเลย โดยคะแนนของ traction ของรองเท้าคู่นี้ผมให้อยู่ที่ 4 เต็ม 5 ครับผม โอเคครับ ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนรองรับแรงกระแทกหรือว่า cushion ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้ครับเขาจะบอก ตัวของ cushion ไว้ในใต้รองเท้านะครับ ว่าเป็น Air Strobel ซึ่ง Air Strobel นะครับก็จะมี ความเหมือนกับตัวของ PG5 เลย ซึ่งในช่องผมก็จะไม่ได้รีวิว PG5 นะครับ เพราะว่ามันเก่าเกินไป ในส่วนของตัว Air Strobel เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ KD 16 ตรงส้นเท้านะครับ ที่จะเป็น ตัว Air Sole นูนๆออกมา ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความบางกว่าตัวของ KD 16แล้วก็มีความนุ่มพอๆกัน แต่เป็น feel ที่เตี้ยติดพื้นกว่า มากๆนะครับ ซึ่งในส่วนของ cushion อาจจะไม่เพียงพอสำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะต้องการ Impact Protection เยอะๆแต่ตัวนี้จะเหมาะกับ การสายวิ่งสาย สายบูที่ไม่ต้องรองรับแรงกระแทกเยอะนะครับ เหมือนกับเททัมเล่นเลยก็จะแบบ ไม่ต้องการอะไรเยอะก็แค่แบบมีความเตี้ยติดพื้นแล้วก็หนึบก็พอแล้ว ในส่วนของ cushion ของรองเท้าคู่นี้ผมให้อยู่ที่3เต็ม5ครับผมในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ looking และ material นะครับเรามาดูข้างเท้าด้านนอกกันเลย หน้าเท้าครับ ข้างเท้าด้านใน แล้วก็ส้นเท้านะครับ ในตัวของ looking แล้วก็ material นะครับในตัวของ material นั่นเองก็จะประกอบไปด้วยหลายส่วนด้วยกัน แต่ส่วนหลักๆเลยก็คือตัวของผ้า โดยที่ material แรกก็จะเป็นตัวยางที่ครอบ ข้างเท้าด้านนอกนะครับแล้วก็ ผ้าที่ครอบข้างเท้าด้านใน ทั้งสองตัวนี้จะมีความคงทนที่แตกต่างกัน แต่ตัว upper นะครับก็จะเป็นตัวของผ้าที่ไม่มีรูระบายอากาศเลย แล้วก็ลิ้นรองเท้าถือว่าทำออกมาได้ดีแต่บางไปหน่อยนะครับโดยที่ถ้าเราผูกเชือกแน่นๆแล้วก็จะมีอาการกด ตรงนี้มากๆเลย แต่ในส่วนของ looking แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ ดีไซน์ออกมาได้ดีสามารถใส่เที่ยวใส่เล่นใส่ไปไหนมาไหนได้นะครับระบบรองรับแรงกระแทกเหมาะสำหรับการเข้ายิมมากๆในส่วนของ ที่ผมได้ใส่มาแล้วก็ looking ก็ ดีไซน์สวยๆเลย โดย looking และ material ผมให้อยู่ที่4เต็ม5ครับผมในส่วนสุดท้ายของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของ lockdown แล้วก็ sizing นะครับในส่วนของ lockdown แล้วก็ sizing เป็นตัวที่มีปัญหามากๆนะครับในส่วนของ JT2 นะครับ โดยตัวของ lockdown มีปัญหาหลักๆเลยก็คือตัวของส้นเท้านะครับส้นเท้าจะมีอาการโยกขึ้นโยกลงนะครับ เนื่องจากตัวของรูร้อยเชือกสุดท้ายนะครับ หรือว่าตรงนี้ ไม่พอสำหรับการที่จะรัดข้อเท้า ไม่ให้ตัวส้นเท้านะครับเกิดอาการยกขึ้นมาได้ แล้วก็ตัว sizing ก็มีปัญหาอีกเช่นกันนะครับก็คือความยาวของรองเท้านะครับมันมากเกินไปคล้ายๆกับตัวของ JT1 ซึ่งตัวของ JT1 ที่ผมรีวิวไปผมใส่ไซส์ 11 US นะครับก็คือใส่ได้เลย แต่ตัวเนี้ยผมนึกว่าเขาจะปรับ จูนไซส์มาได้ดีขึ้นนะครับผมก็เลยสั่งตัว 12 US มาซึ่งปรากฏว่านะครับตัวของหน้าเท้านะครับเหลือประมาณนี้เลย ซึ่งก็จะเห็นรอยพับเท้าของผมเนาะ มันก็จะมีความยาวมากกว่ารองเท้าปกติมากๆนะครับสำหรับที่ผมใส่มา ซึ่งถ้าผมลดไป 1 เบอร์อาจจะทำให้ตัวของ ส้นยกนั้นมีอาการหายไปได้เพราะว่ารองเท้าเนี่ยอาจจะยาวเกินไปนะตรงนี้นะครับ โดย Lockdown and Sizing นะครับก็ไม่ได้มีอะไร แปลกใหม่เท่าไหร่ก็จะคล้ายๆเดิม ในส่วนของ torsion ก็จะมีความแข็งแรงทนทานดี โดย torsion นะครับก็จะเป็นพลาสติกสีดำที่ผมบอกไป ก็จะเป็นส่วน traction ตรงนี้ เป็นตัวค้ำยัน torsion support ของรองเท้านะครับ แล้วก็ heel counter ที่ไม่ค่อยมีมาให้เท่าไหร่ ซึ่งจะเกิดอาการ heel slip มาได้นะครับ โดย lockdown and sizing ผมให้คะแนนอยู่ที่ 3 เต็ม 5 ครับผม โอเคครับมาในส่วนสรุปของรองเท้าคู่นี้นะครับ ในส่วนของสรุปของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็คือตัว traction ถือว่าหนึบใช้ได้เลย แต่จะมีข้อเสียตรงที่ ส่วนที่ใช้ของโฟมไฟลอนเป็นตัวของ traction อาจจะไม่มีความคงทนเลย อาจจะมี damage เยอะมากๆสำหรับ outdoor แต่ indoor สามารถใส่ได้เลย ในส่วนของ cushion อาจจะให้มันน้อยไป เนื่องจาก Air Sole เหมาะสำหรับคนที่น้ำหนักไม่เกิน100สำหรับผมนะครับ เป็น full length Air Sole ด้วย แล้วก็ในตัวของ looking และ material ผมชอบเลยดีไซน์นี้ สามารถใส่เดินเล่นใส่เที่ยว ได้เลย ถือว่าเป็น one shoe ได้เลย สำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็ ในตัวของ Lockdown and Sizing มีปัญหามาก ๆ เลยสำหรับ การที่เราจะเอาไปใช้เล่นบาสนะครับ เนื่องจากตัวของรองเท้ายาวเกินไป แล้วก็เกิดอาการ heel slip เนื่องจากการที่ ตัวของ Lockdown รูสุดท้ายไม่ค่อยแน่น ก็จะเกิดอาการส้นยกขึ้น โดย ราคาของรองเท้าคู่นี้นะครับอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตรงนี้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีต่อไป ใครที่ชมรีวิวรองเท้าคู่นี้เต็มๆ มารับชมได้ท้ายคลิปเลยครับ